สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมช่อง Shabu TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำบ้านสามคูณสามนะครับผมเดี๋ยวก็เริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะขอพูดเป็นช่วงๆนะครับผมถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็วางฐานเสร็จแล้วนะเก้าแผ่นผมก็จะวางผนังเลยนะครับผม ผนังผมก็จะปิดตายเลยนะครับ ชั้นหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปทำประตู ที่ชั้นสองนะครับอันนี้ก็ปิดไปเลยนะครับ อ่าบิวผมก็จะวางตรงมุมนี้นะครับผม อ่าก็เอาขยับมาชิดชิดชิดกำแพงหน่อยเดี๋ยวเราจะหมุนนะครับให้มันออกมาด้านนอกนะครับผม ก็ปิดเลยครับตรงนี้ก็ปิดไปเลย เราจะปิดตายเลยนะครับ อ่าหมุนนะครับนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องเปิดประตูนะเราก็กดตรงนี้ได้เลย แล้วผมก็จะปิดเลยนะครับผม เราก็ใส่กำแพงมาเลยครับตรงนี้ผมก็จะทำเป็นประตูนะครับผม สำหรับผมนะใครจะทำยังไงก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นผนังเลยผนังปิดไปสองแผ่นนะครับตรงนี้ก็ จะเป็นประตูเหมือนเดิมครับ เหมือนกันตรงนี้ก็จะทำทางขึ้นชั้นสองนะ อ่าแล้วก็ปิดประตูไปเลยนะครับ ก็จะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะตรงนี้ก็จะปิดตายไปเลยปิดบนเพดานเลยนะครับปิดหมดเลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็หาอยู่นะ ว่าจะเอาประตูใส่ฝั่งไหนดีนะครับ ก็แล้วแต่เรานะเราอยากเอาไว้ฝั่งไหนก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากมาเล่นเซิร์ฟผมก็มาเล่นได้นะครับเซิร์ฟ เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับเป็น X ตัวใหญ่นะ เปิดผมไม่แจกของนะครับเข้ามาก็ไม่แจก แจกแต่พวกรถนะแจกทำให้ได้นะครับผมถ้าใครจะมาเล่น อ่าก็ผมก็ทำบ้านต่อนะครับ สองก็จะปิดตายเหมือนกันนะข้างๆเหลือจะจะเหลือไว้แต่ช่องกลางนะครับช่องกลางตรงนี้ผมจะเอาไว้ เป็นเตาเผานะช่องที่ตรงผมยืนตรงนี้แล้วก็ทำครึ่งหนึ่งบล็อกครึ่งหนึ่งแล้วก็ปิดไปเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะปิดตายเหมือนกันนะ ปิดตายสองล็อกนะครับผม อีกล็อกหนึ่งก็ตรงนี้ก็จะเอาไว้ใส่เตานะครับ ใส่เตากันน้ำมันนะ ช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็มาเล่นเซิร์ฟผมได้เป็น เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับ เอ็กซ์ ห้าสิบ ผมเปิดเซิร์ฟตลอดเวลานะครับ ผมทุกเดือนนะครับ อ่า ผมจะเปิดเซิร์ฟ สิบห้า วันนะครับ สิบสอง เดือนหนึ่งจะสองรอบนะครับ ก็ปิดไปเลย ปิดเหมือนกันนะครับ อ่า ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ออกไปข้างนอก ออกมาข้างนอกมันก็จะได้รูปร่างแบบนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ อันนี้ข้างบ้านเรามันจะเป็นข้างในจะเป็นบ้านนะครับ ที่เก็บของของเรานะครับ บล็อกกันระเบิดเรายังไม่ทำนะ อ่า เดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำกันเลย ทำเป็นบล็อกห่างนะครับ แต่เป็นสองชั้น เดี๋ยวขออนุญาตไปเร็วๆเลยนะครับ อันนี้จะทำเป็นบล็อกสามเหลี่ยมนะ บล็อกสามเหลี่ยมเรานับมาแปดแผ่นนะครับ ลบอันที่เจ็ดนะครับผม แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะ ผมจะทำตรงนี้ แค่ตรงนี้แล้วก็ผมจะตัดไปตรงที่ผมทำเสร็จเลยนะครับผม อย่าลืมนะครับ จะทำบล็อกสามเหลี่ยมเราทำนับออกมาแปดแผ่นนะครับ ลบอันที่เจ็ดนะครับผม แล้วก็ทำตามนี้เลยครับ อ่าโอเคครับ ตอนนี้ผมก็ตัดมาที่ผมทำบล็อกห่างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาใส่ตรงนี้นะครับผม มันก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่า แล้วก็ใส่บล็อกสี่เหลี่ยมไปนะครับ อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะ ฝั่งนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมนะ ก็ใส่เหมือนกันรอบๆเลยนะครับผม สี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมนะครับ ต่อมาแล้วก็มาใส่บล็อกกันระเบิดนะ อันนี้ก็ใส่แบบนี้เลยครับ ตัวนี้มันจะเป็นกำแพงสองชั้นแล้วนะ เห็นไหม ตามนี้เลยนะครับ เป็นสองชั้นละ ก็ใส่รอบๆเลยนะครับผม ขออนุญาตไปเร็วๆเลย โอเคครับ ต่อมาแล้วก็ใส่ประตู ประตูแล้วก็ใส่กำแพงด้านนอกไปเลยนะครับ ใส่รอบๆไปเลย ใส่ไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ใส่ไปเลย แล้วก็ชั้นหนึ่งก็ปิดตายเลยนะ จะเหลือไว้แค่ทางเข้าประตูนะครับ แค่นั้นนะ อ่าโอเคครับ ก็มาต่อกันเลย เดี๋ยวเราก็ปิดตรงนี้เลยนะ ปิดตรงนี้รอบๆไปเลย โอเค go อ่าตอนนี้ก็ปิดหมดแล้วนะ ชั้นสอง ก็มาทำผนังข้างนอกเหมือนเดิมนะ ก็ทำเหมือนชั้นหนึ่งเลย ปิดแต่เราจะไม่ปิดหมดนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะทำเป็นสามเหลี่ยมยื่นออกไปหน่อย จะทำเป็นหน้าต่างนะครับ ตรงนี้ โอเค ทำเป็นช่องหน้าต่างนะครับ อ่าก็จะได้ประมาณนี้แหละ ตรงนี้ก็ปิดไปเลยนะครับ ทางนี้ก็สามเหลี่ยมเหมือนกันนะ จะทำเป็นช่องหน้าต่างช่องหนึ่ง สองมุมนะครับ อีกมุมมุมขวานะครับ อ่า มุมนี้อีกมุมหนึ่งนะ อ่า ตรงนี้ก็ปิดไปเลย โอเค ทำเหมือนกันรอบๆไปเลยนะครับ ทำเหมือนกันเลย อ่าต่อมาแล้วก็มาปิด เพดานข้างบนเลยนะครับผมเมื่อกี้เราทำผนังเสร็จแล้วนะ อ่าแล้วก็มาปิดข้างบนเลยนี่ก็เป็นหนาสองชั้นเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ปิดไปเลยปิดตายเลย อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราก็มาดูมุมบนนะมันก็จะได้รูปทรงนี้เลยนะครับ เหมือนเต่าเลยนะครับเนี่ย เป็นเต่าเลยโอเค ต่อมาก็มาปิดเลยปิดเพดานให้หมด ปิดให้หมดเลยครับใกล้จะเสร็จแล้วนะ อ่าปิดเสร็จแล้วก็ทำบล็อกกันระเบิดอีก ชั้นหนึ่งนะอ่าก็ทำไปเลยครับทำสี่เหลี่ยมแค่นี้นะครับผมอีกชั้นหนึ่ง ก็ตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอไปเร็วๆเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะตอนนี้ก็จะทำเพิ่มความสวยงามสักหน่อย ก็จะมาใส่ตรงหน้าต่างนะครับอ่า ใส่เป็นหน้าต่างเหล็กนะครับผมเพิ่มความสวยงามนะ เอาไว้ใส่ป้อมปืนนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้บ้านผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปอัพบ้านเลยนะ ก็จะได้รูปทรงนี้เลยนะครับ ปิดหมดแล้ว โอเคนะครับ ไปกันเลย ตอนนี้ผมก็จะมาอัพบ้านนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็อัพเสร็จเรียบร้อย บ้านผมก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ รูปร่างอัพแล้วนะครับ อ่า ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย โอเค